ข้าวสารหมดแล้วรู้หรือยังพี่ทองรู้แล้ว ข้าวสารหมดแล้วรู้แล้วไหมแก้ว รู้แล้ว ข้าวสารหมดแล้วรู้แล้วโต รู้แล้ว ข้าวสารอ๋อ กูแรงกับเคยอยาก แหม แต่งได้ตายโอ้ ก็อีบอกว่าสารหมดแล้วกูรู้แล้วคำว่าสารหมดกูรู้ ทำไมจานอย่าอุ้งเลย อุ้งซะหลักหลังเรา อาจารย์หลักหลังกับจานเพลนเดียวกันนี่นี่ ไม่ไม่เคยเลยในตัวออกความคิดไอ้ไอ้ไอ้บาทหลวงนี่ ไม่เคยเลยว่าออกความคิดมันไม่เคยเลยว่าหากินไม่ปึ๊ด ปักยาปลาได้ไม่เคยออกแต่ว่าใครว่า แต่แต่คืนนี้กูออกห้าขอบ ได้บ้างไหม เดินสามสิบนาทีได้สามโล กูเห็นไม่เห็นแกง แต่มึงออกไปไหนเดี๋ยวขอบ ขอบไหน เห็นมึงว่าได้สามโล หันว่าเดินไปกลับมันออก ไปโลครึ่งลบจำลบโลครึ่ง ตุบได้ตายโอ่งจริงไอ้บาทหลวง แล้วปี้ดีกว่าบ้าน พี่ทองอย่าไปยุ่งกันเลยพี่ทอง ไม่ยุ่งเพราะว่าเปรต นั่นกับเปรต นั่นกูเปรตเลยฮะ เปรตปลือ กลางวันแรกเรื่องกินพอกลางคืนนอนเบอร์ หันขึ้นว่าก็ควันว่าปัดก๋วยเตี๋ยวชีกปลาจุบกูผ่อนเสง ขึ้นว่าชื่อแรงว่านอนนอนยกขึ้นตึงชีกวานกูแก่ตาย ซอยซาในควันกูควันว่ากินเรียน กูแยมเป็นว่ายุ่มเลี้ยงแล้วนี่เรียนยกขึ้นแหลนบน แหลนซอยเรียนไม่แหลนแต่แบตึงขี้แล้ว แบมึงได้กว่าป้าถ้าแบกูโดนหรอ โดนหรอแต่แรงไอ้แตงไอ้แตงกูควันว่าเอาดวงแต่แต่ กูไม่เคยเห็นแตงเคย กูนี่มึงไม่เคยเห็นแตงเคยเออ มึงจำได้ไหมตัว รายการปีใหม่แต่กลางบ้านกูแต่บ้านสูบยาแล้วเป้าพุงคูน กว่าน้องดูยากี่ปีแล้ว จิบเลิกปีแล้ววะกว่าหยุดได้แล้วมึงกันดูแล้วเป้าพุงเผือน อ๋อไม่เกี่ยวกันวะพุงใกล้ใกล้ผ้ากัน กูลากก็มาน้องงานเสร็จแล้วกูปัก จึกจึกจึกจากนั้นแตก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  แต่ตำรวจนะว่าได้ ว่าเพื่อมานี่มันแตง โอ้ยแก้วไปกันแล้วนะคืนนั้นเออ เฮียกแล้ว โอ้ยแก้วในนาหมัดมาเออ แต่งมากูว่าแล้วไม่เคยแต่งเคย ได้รู้แต่งไอ้จริงกันสักทีเลย ห้ามโรแปโรนากันสักทีไม่ต้องอากาศกันอยู่ จริงเหรอ วันนี้วันอะไรวันนี้วันเสาร์ โอ้วันเสาร์ เบาโจก จะโลกไม่ดี ห้าหกฤทธิ์ทำรายชีวิตความตกเนครับตึงตัวแต่งไม่ได้พี่ราย ถ้าวันอาทิตย์ปิดโจกแต่งได้อยู่ รอยจะโลกไม่ดี ห้าก็คริสทำรายชีวิตความตกนี้ครับตึงตัว โอ้ แต่วันจันทร์สั้นโจก รอยจะโลกไม่ดี ห้าก็คริสทำรายชีวิตความตกนี้ครับตึงตัวเปล่าเหล่า ถ้าวันการพลันโจก รอยจะโลกไม่ดี ห้าก็คริสทำรายชีวิตก็ตั้งปีใจบักแตง